สวัสดีค่ะ ช่อง Lipasta นะคะ วันนี้น้องมะลิจะมารดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ค่ะ ในประเพณีสงกรานต์นะคะ เราไปดูกันเลยนะคะ ไปเลย Lipasta สุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะ
อ่า
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้นะคะน้องมะลิก็ถึงบ้านอาโผแล้วค่ะ ซึ่งน้องมะลิจะไปเก็บดอกมะลิค่ะ กับน้องมิมี่นะคะ น้องบ้า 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 พอแล้วพอแล้ว น้องบ้า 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 ไปกันเลยค่ะ อันนี้เนี่ยนะคะ
ได้ได้เด็ดเลย
เอาออกยังไงเนี่ย หนอนมันร่วงอ่ะ
ไม่เป็นไรเอาดอกตูมเด็ดได้เลย
เนี่ยแบบเนี้ย
เนี่ยค่ะนี่มะลิมินินี่แม่จะดึงให้ดูมาดูตรงนี้ค่ะ
เอาดอกนี้ได้ไหม
นี่นี่นี่อย่างนี้เสร็จปุ๊บนี่จับอย่างนี้แล้วก็เด็ดอย่างนี้นี่เห็นไหมง่ายเลย นี่นี่นี่ทุกคนดู ล่มๆไป
เอาเยอะๆเลย ทำไมรู้สึกเวลาที่ถึงของ ดูของแล้วดูของเธอเก็บได้ทำไม เสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้หนูจะไปแล้วนะคะ ไปกันมินิ นะคะหนู
มารีเรียนเก่งๆนะ เรียนเก่งๆแข็งแรง
อาโปนะคะ มีความสุขแข็งแรงแข็งแรงอยู่กับหนูไปนานๆนะคะ
กินอาหารเยอะๆหน่อยนะหนูนะแล้วเหลือไว้มั่ง
หนูไม่เหลือ
และหนูก็ขอให้หนูมีความสุขมากๆนะคะ
ไม่ตายไม่ตาย
ของพ่อแม่นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องเอาไม่พาออกกัน ไม่เป็นไรเลยโดนไม่โดน
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ต้องถึงลูกเราเนาะ ถึงไหมถึงลูก ไอ้ยาไปไหน
สักทีอ่ะ แม่ติดชุดมาแกะจริงๆนะ อยู่ในห้องมึงยัง
อ๋อมันต้มน้ำลวก
เออ
ไม่เหรอ
ก็เมื่อกี้จะลงแต่คิมบอกว่ามันจะไม่ค่อยเย็นใช่ไหม
น้ำมันจะเย็นไหม
อ๋อ นี่ไง แล้วก็จะเย็นกว่า เย็นค่ะ
สำหรับคลิปนี้น้องมะลิต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย Happy วันสงกรานต์นะคะ
มองกล้องนิดนึงคือมองกล้องสิคือมองกล้องอีก
ไม่ยอมเปิดเผยหน้าตา
ขอบคุณค่ะที่ดูคลิปของน้องมะลินะคะและอย่าลืมติดตามชมช่อง Lipasta ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ที่ด้านบน แล้วก็กดแชร์ที่ด้านล่าง แล้วก็กดกระดิ่งที่ตรงกลางวิ